ช้างที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยค่ะอาจจะมีความคล่องตัวมากขึ้นแต่ถามว่าสมบูรณ์ทุกตัวไหมปฏิเสธไม่ได้พี่ว่าไม่ใช่ AIS ที่เดียวบางตัวไม่สมบูรณ์ก็ถูกการคัดกรองออกไปถ้าคุณอยากจะเป็นช้างได้คุณต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์และเป็นช้างที่มีความสง่างามจริงๆ องค์กรเราเป็นองค์กรที่ใหญ่เวลาที่จะเคลื่อนที่ไปไหนเนี่ยมันมีสัญญาณมันมีความหมายแล้วก็มีคนที่เกรงขามอยู่การที่จะให้ช้างลุกขึ้นมาวิ่งเนี่ยมันเป็นในเรื่องของต้องใช้หลายวิธีไม่ว่าจะต้องจับช้างไปเอ็กซ์ไซส์ลองให้ช้างตกเหวดูบ้างช้างจะได้ระวังในการเดินเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เราทำ เราก็จะส่งข้อมูลหาพนักงานอยู่ตลอดเวลาว่าในอัตรานี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช่เขาหรือไม่ใช่เขาเนี่ยค่ะขึ้นอยู่ที่ตัวพนักงานเลือกเองเพราะว่าใน DNA ที่ AIS ประกาศไปเนี่ยค่ะในเรื่องของการที่จะต้องมี character ต่างๆการจะต้องมีเรื่องของ deliver beyond expectation เหล่านี้เนี่ยค่ะมันไม่ได้บอกว่าทุกคนจะทำได้เพราะฉะนั้นในตลอด 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจะเห็นว่า AIS แม้ไม่ประกาศลดคนแต่ก็มีการเปลี่ยนถ่ายอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเรายังมีความสามารถในการดูแลจำนวนพนักงานเหล่านี้ได้แต่ไม่ได้การันตีว่าจะต้องเป็นคนเดิมทุกๆวันเนี่ยค่ะเรามีคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นคนที่ลุกขึ้นมาอยู่ใน Key Position ของ AIS มากขึ้นเสียงของน้องก็ดังขึ้นแต่เป็นเสียงที่เราบอกว่าเราอยากได้ยินเราไม่ได้อยากได้ยินการ top down อย่างเดียวสมัยก่อนถ้าเกิดเราบอกว่าผู้ใหญ่เข้มแข็งวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าทั้งทีมต้องเข้มแข็งถ้าวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจและบอกทุกคนว่าจะต้องทำอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเราบอกว่าพนักงานทุกคนเสียงของเขามีความหมายเสียงของเขาคือเสียงที่สามารถเปล่งออกมาได้ในองค์กรเรามี DNA ตัวใหม่ที่เราประกาศก็คือ Open and Respectful หมายความว่าทุกคนสามารถแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้ภายใต้กาลเทศะที่เหมาะสม บางลักษณะธุรกิจของเราเนี่ยที่เราเห็นแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะไม่ใช่ตัวที่จะไปต่อเนี่ยในหน่วยงานเหล่านั้นเราก็ลดจำนวนคนลงในลักษณะธุรกิจที่เรามองว่าเป็น future หรือว่าเป็นของเรื่องของ innovation อย่างเงี้ยค่ะเราก็เพิ่มคนเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นกฎตายตัวแต่ขึ้นอยู่กับลักษณะงานและความต้องการของงานที่จะไปข้างหน้ามากกว่าอันก็เป็นตัวที่ตอบว่าทำไมจำนวนพนักงานเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญแต่ความต้องการมากกว่าในลักษณะของ skill set ที่ AIS ต้องการเนี่ยอันนั้นนะคือตัวที่ตัดสินค่ะ เราคาดหวังว่าคนที่เรามีเนี่ยค่ะจะมีความสามารถที่จะไปขี่เทคโนโลยีไปทำในสิ่งที่ต่อยอดจากสิ่งที่เทคโนโลยีทำได้ อันนั้นคือสิ่งที่เกินความคาดหวัง พนักงานท่านใดที่ยัง adapt ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ยังเพิ่ม skill ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และมีความสามารถ beyond technology คนเหล่านั้นสามารถเติบโตไปกับ AIS ได้หมด แต่ถ้าถามว่าใครก็ตามที่หยุดการพัฒนา แล้วหยุดการเปลี่ยนผ่านตัวเอง การเพิ่มศักยภาพของตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ AIS ที่เดียวอะค่ะ มันเป็นทุกๆที่ที่คนเหล่านั้นเนี่ยเลือกที่ตัวเอง พี่บอกว่าไม่ใช่องค์กรเลือกนะคะ ตัวเขาเองเลือกตัวเขาเองให้เป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนรุ่นใหม่ๆไม่อยากมีภาระผูกพัน ไม่ได้ต้องการในสิ่งที่คนอย่างพี่เจี๊ยบต้องการ พี่มองหา security เช่น มีสวัสดิการอะไรบ้าง มี provident fund ไหม มีประกันสุขภาพหรือเปล่า คนรุ่นใหม่ไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้ละ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นความจำเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ต้องการอิสระ เพราะฉะนั้นการจ้างงานลักษณะการจ้างเนี่ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราโฟกัสนะคะ แล้วเราก็มี commitment ที่จะทำก็คือน้องๆที่จบใหม่ๆเนี่ยค่ะเราอยากให้เขามีโอกาสในการเข้ามาร่วมงานกับองค์กรใหญ่ๆ อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเขาสามารถไปเติบโตกับองค์กรอื่นๆได้ อันนี้ยังเป็นหน้าที่ของในฐานะสมาชิกของสังคมที่ AIS ยังทำอยู่ค่ะ สิ่งที่เราหาเนี่ย ถ้าจำง่ายๆก็เรียกว่า 3 ตัว Fit Fun Fair Fit ของ AIS หมายถึงทั้งร่างกายและความรู้ หมายความว่ามีองค์ความรู้มี skill set ที่พร้อม คน AIS จะต้อง up skill ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ครอบรวมไปถึงเวลาที่เราส่งมอบผลงานเนี่ยค่ะ ต้องอยู่ beyond ความคาดหวังของหัวหน้างาน Fun ใน AIS เนี่ยไม่ได้หมายความว่าสนุกสนานร่าเริงอย่างเดียว แต่หมายถึงเวลาทำงานจริงจัง ทำงาน smart แล้วเล่นอย่างจริงจังด้วย ไม่ว่าจะเป็นประกวดแข่งขันทำอะไรกันที่เป็นความสนุกสนาน อีกอันที่สำคัญก็คือทุก challenge ทุกความท้าทายคน AIS นับว่าเป็นความสนุกสนานและเป็นความท้าทายความสามารถของคน AIS เพราะฉะนั้น fun ของ AIS เนี่ยค่ะก็จะมีลักษณะแบบนั้นคำว่าแฟร์ก็จะเป็นเรื่องของไม่ใช่ทุกคนได้ทุกอย่างเท่าๆกัน แฟร์หมายถึงทุกคนมีโอกาสในการเข้าถึงองค์ความรู้เหมือนๆกัน เข้าถึงความก้าวหน้าได้เหมือนกัน แต่จะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเขา ใช้คำว่า นรกกับสวรรค์มันชัดเจน นะคะ หมายความว่าคนที่ทำดีเราก็ย่อมต้องดูแลเป็นอย่างดี แต่ว่าเวลาคนที่ทำไม่ดีเราก็ต้องหาที่ทางให้เขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของ AIS เองเนี่ยค่ะความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้เนี่ยค่ะคน AIS เนี่ยไม่ได้มีภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบตัวเองเท่านั้น แต่รับผิดชอบในการที่ยกระดับสังคมให้ไปขึ้น นั้นเราจะเห็นในภารกิจที่ AIS ออกมาภายใต้ธีมภารกิจคิดเผื่อเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็น Academy for Thai ที่กำลังจะออกมาอีกก็คืออุ่นใจอาสาพัฒนาอาชีพ ตัว Learn ดีที่เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนไทยก้าวถึงความรู้มากขึ้น และสุดท้ายเลยคือเรื่อง Jump Thailand คือการทำให้สังคมไทยเนี่ยค่ะสามารถเข้ามามีประสบการณ์ได้ทำเรื่องของ innovation กันอย่างเป็นรูปธรรม อันนั้นคือสิ่งที่คน AIS กำลังรับผิดชอบอยู่ค่ะ